เดี๋ยววันนี้เต่าสิพาพี่น้องมาปลูกมะเขือเทศสกสิบเก้าของเฮานะคะขั้นตอนแรกก็คือเฮาก็มาเตรียมกล่องล้างกล่อง อุปกรณ์ของเฮาก็สิมีต้นพันธุ์ละหนึ่งตัวนี้ต้นพันธุ์ของเฮานี่อายุยี่สิบกว่ามื้อนะคะ แต่ว่าสามารถลงได้นะคะ ตัวนี้เต่าจะเพาะเหมือนอ่าพวกสลัดเลยนะคะแล้วก็เต่าก็จะขีบใส่ฟองน้ำแล้วก็เลี้ยงไว้ยี่สิบห้ามื้อนะคะ อุปกรณ์ของเต่าก็สิมีถ้วยปลูกนะคะ จะมีกล่องนะคะ ตัวนี้จะปลูกกับกล่องกุ้งนะคะ เจาะหนึ่งลูนะคะ เหมือนปลูกบักแตงกวาเลย ขั้นตอนแรกสวมถุงให้เรียบร้อยก็สิเติมปุ๋ย เอ บี ของเฮานะคะ เติมอย่างละหนึ่งถ้วย ตัวนี้เพราะว่าต้นกล้าเพิ่นมันใหญ่แล้วนะคะ เต่าสิเติมแบบเต็มถ้วยไปเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าต้นกล้าน้อยๆเต่าก็สิเติมแค่เจ็ดสิบสองซีซีเองนะคะ เติมลงไป อย่างละหนึ่งถ้วยนะคะ เติม A แล้วนะคะ เต่าก็สิเติม B ตามหลังไปนะคะ แบบนี้เลย วิธีปลูกมะเขือเทศในกล่องโฟมก็ง่ายๆแบบนี้เลยเด้อค่ะ พอเราเติมปุ๋ยเสร็จแล้วเราก็เติม น้ำลงไป เติมน้ำข้นปุ๋ยให้เข้ากันนะคะ เติมให้เต็มกล่องเลยนะคะทุกกล่องเลย ตัวนี้เต่าจะปลูกสิบสองต้นนะคะ คือกล่องของเฮานี่ใส่ได้ด้นแห้งกล่องมันแน่นน่ะ พอเสร็จแล้วนะคะนำต้นพันธุ์ที่เฮาเพาะไว้นะคะ นำถ้วยปลูกมา เต่าจะว่างใส่แบบนี้เลยนะคะ นี่ เต่าสิบยัดลงไปให้มันให้มันลงมานะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันใหญ่แล้วโคนต้นมันจะหลุดลง เวลาเราเติมปุ๋ยเดี๋ยวมันจะทำให้รากเน่านะคะเราก็แค่ค้างไว้ซื่อๆแบบนี้นะคะ หย่อนแค่นี้เองให้ครบสิบสองกล่องนะคะ ง่ายเนาะวิธีปลูกมะเขือเทศในกล่องโฟมแบบนี้นะเฮาบ่ได้มาขุดดินนะคะเฮาแค่เตรียมกล่องล้างกล่อง เติมน้ำเติมปุ๋ยให้เต็มแล้วก็หย่อนแค่นั้นเองนะคะ ตัวนี้เป็นแป้ง ถือว่าแป้งแป้งผัก สวยๆของเราเลย เวลาเก็บก็สิง่ายเด้อค่ะ เวลามันมีผลผลิตมา เบิ่งเด้อค่ะ รากมัน <laughs> พร้อมที่อยากจะลงกล่องแล้วจ้า อุ้ยต้นอวบมาก ปลูกแบบนี้สะอาดมือนำได้ค่ะนี่ ไม่สกปรกด้วยนะ นี่ อีกจักหน่อยก็มีดอกสิค่ะต้นใหญ่แล้ว นี่ พยายามให้รากเพิ่นมันถึงน้ำเด้อพี่น้อง เฮาพอหลายขนาดนี้เฮาก็สามารถอยากเอาไปลงดินก็ลงดินได้นะคะ พอเฮาหย่อนลงแล้วนะคะเฮาก็มาส่องเบิ่งค่ะว่าน้ำมันถึงบ่หรือว่าอีกสองมื้อให้พี่น้องมาสังเกตเบิ่งน้ำเพื่อถุงเพิ่นมันรั่วเนาะถ้าถุงเพิ่นมันรั่วเฮาก็เปลี่ยนแค่ถุง แต่ว่าถุงตัวนี้เต่าใส่ซ้ำหลายเทื่อได้นะคะ เดี๋ยวเฮาสิมาอัปเดตให้เบิ่งตอนที่เพิ่นเริ่มมีดอกนะคะ ถ้าพี่น้องสนใจที่อยากสิปลูกคือเต่าก็ลองปลูกได้จ้า